เอาไว้ก่อน นี่ค่ะ ดึงเขาออกมา ให้ balance กันนะคะให้ balance กันแต่ละช่องจะไม่มีตัวเลขบอกนะคะว่าช่องนี้แยกกี่เซนกี่เซนคือเราใช้มุมกระดาษเป็นหลักเป็นเกณฑ์แล้วก็สัดส่วนของเราเท่านั้นเองแต่ละท่านสัดส่วนไม่เท่ากันช่องแยกตรงนี้จะไม่เท่ากัน หลักๆคือเราใช้หลักของมุมมุมของกระดาษตรงนี้เป็นหลักแล้วก็ขากางเกงตรงขาด้านในตรงนี้นะคะขาด้านในตรงนี้เป็นหลัก ให้อยู่เส้นฉาก ด้านหลังก็เหมือนกันนะคะ สำคัญก็คือตรงข้างเอวตรงนี้ให้ชนกันนะคะ ตรงนี้เราสร้างเสร็จแล้วเพราะว่าเอวเกงของเราชิ้นหน้าชิ้นหลังเราผ่านการสร้างมาแล้วคือพอดีเอวของเราแล้ว นะคะติดเลยนะคะตรงนี้เราติด ทีนี้เราก็เฉลี่ยในส่วนของแต่ละช่องให้ได้เท่าๆกัน ตรงนี้ไม่ต้องไปกังวลนะคะว่าทำไมไม่ถึงฉากตรงนี้เดี๋ยวเราเราตีเป็น